สุขบัญญัติ 10 ประการ
ตอน บุหรี่ด๊วบด๊วบ มารุม มัวทำอะไรอยู่เนี่ย มาช้าจัง นั่นสินะ เป็นคนนัดเราแท้ๆ
ขอโทษที่ให้รอนาน บู เท่ไหม เท่ไหม
ทำอะไรของนายอะ ไม่เห็นจะเท่เลย นั่นสิ เหมือนคนตาบอดเลย
ไม่ใช่ซะหน่อย พวกนายเนี่ย ไม่อินเทรนด์เลย
อินเทรนด์อะไรของนาย
ก็ยุคนี้วัยรุ่นอย่างเรา มันต้องเท่แบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า
บุหรี่เนี่ยนะเท่
ใช่ใช่ เท่ ฮ่าฮ่าฮ่า วู้
แต่บุหรี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ แถมอันตรายอีกต่างหาก
อะไรกัน อันตรายตรงไหน ขนาดพวกผู้ใหญ่ยังดูดกันเลย
ไม่รู้แหละ ยังไงมันก็ไม่ดี แถมเหม็นด้วย
พวกเธอเนี่ย ไม่ตามเทรนด์เอาซะเลย
เทรนด์แบบนี้ไม่ไหวอะมารุม อันตรายต่อสุขภาพ แถมเหม็นด้วย นั่นสิมารุม หยุดทำเถอะ
ไม่ เท่ออก เห็นไหม เห็นไหม ซุปเปอร์บอย
มีอะไรกันน่ะ เสียงดังลั่นหมู่บ้านเลย ก็มารุมมาสิ เอาบุหรี่มาดูด แล้วบอกว่าเท่ ใช่ใช่ เท่ตรงไหนกัน เหม็นมากต่างหาก
ก็ขนาดผู้ใหญ่ยังดูดเลยนี่นา ไม่เห็นจะผิดตรงไหนเลย
เด็กๆ รู้หรือเปล่า ว่าบุหรี่เนี่ย ถือเป็นยาเสพติดนะ
หือ ยาเสพติดต้องเป็นพวกยาบ้ายาอี เฮโรอีนไม่ใช่เหรอ เห็นข่าวในทีวีออกเป็นประจำเลย
บุหรี่ถือเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่ง มีสารอันตรายคือ ทาร์ นิโคติน ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ซึ่งสารพวกนี้จะอยู่ในควันบุหรี่ เมื่อสูบเข้าไปในร่างกาย จะไปจับที่ปอด ทำให้เป็นโรคถุงลมโป่งพอง และเป็นโรคมะเร็งได้นะ บุหรี่ถือเป็นยาเสพติดที่ไม่ผิดกฎหมาย เพราะสามารถวางขายตามร้านค้าต่างๆ ได้ แต่กฎหมายได้บังคับไว้ว่า ห้ามขายให้เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ถ้ารู้ว่าใครขายให้ ก็จะถูกจับ แล้วมารุมไปซื้อบุหรี่มาจากที่ไหนเนี่ย
ก็เห็นมันตกอยู่เลยเก็บมา
การสูบบุหรี่นอกจากจะเป็นอันตรายกับคนสูบแล้ว คนที่อยู่ใกล้หรือได้ดูดควันบุหรี่เข้าสู่ร่างกาย ทั้งที่ไม่ได้สูบ ก็มีอันตรายจากสารพิษในบุหรี่ได้ด้วย ช่วงตอบสนุกกับสุขบัญญัติ คำถาม คนที่สูบบุหรี่เป็นเวลานานๆ จะเป็นอย่างไร ข้อ 1 ทำให้เท่สาวติดตรึม ข้อ 2 ทำให้เป็นโรคถุงลมโป่งพอง และโรคมะเร็ง คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ 2 ทำให้เป็นโรคถุงลมโป่งพอง และโรคมะเร็ง
สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 ประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาด เราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่ง ล้างมือก็เรื่องใหญ่ จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าที บุหรี่ก็โนลูกเดียว อีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยว มีเพียงใจเดียวให้กับแฟน อย่าประมาทมันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใสน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคม ให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 ประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาด เราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่ง ล้างมือก็เรื่องใหญ่ จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าที บุหรี่ก็โนลูกเดียว อีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยว มีเพียงใจเดียวให้กับแฟน อย่าประมาทมันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใสน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคม ให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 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 ประการ